อยากให้เขาช่วยเนี่ย เอ็นดูกับคนอย่างนี้
เนี่ยนี่ถึงเนี่ยนี่ ลงไม่ทันจ้ะ
มันกำเลย
อายุไม่รู้อะไรกำถึงนี่ ถึงนี่บวมอยู่ในนี้ ถึงมาให้หมอแลใจว่าก็ว่าไปโรงพยาบาลเอ็กซเรย์แลว่ามันนี่เป็นปือ อยากให้เขาออกปูนนายนี่ ให้ชาวบ้านได้ช่วยกันทำ ว่าถ้าอยู่ปานนี้เลยไม่ไหว เพราะว่าเด็กโรงเรียนมั่งไรมั่งกันเจ็ดจ้า
ซึ่งว่ามันไม่พังปานนี้ทั้งหมดก็มันกระร้าวมากแล้ว บางนี่ครับ ตรงเนี้ยชาวบ้าน
มันทรุดลงมา อันนี้มันเพิ่งเกิดหรือว่ามันเกิดมาก่อนแล้วคะ
เพิ่งเกิดเป็นครับ ที่มอเตอร์ไซค์ขี่ทำให้เส้นทางพื้นปูนซีเมนต์ที่ชาวบ้านร่วมกันทำมันแตก และก็เกิดอุบัติเหตุชาวบ้านล้มลงสองสามรายแล้ว
ค่ะ ถนนมันเป็นยังไง
มันเป็นพื้นเรียบ ไม่มีรอยขรุขระ
ค่ะ
ไม่มีพื้นแตก ชาวบ้านก็ใช้ชีวิตอย่างปกติ แล้วก็ที่เป็นห่วงมากก็เป็นห่วงพวกเด็กนักเรียน บางคนก็ขี่รถเอง เกิดว่านักเรียนล้มลงไปก็น่าเป็นห่วงอยู่ และนี่ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านกังวลมาก ว่าจะทำอย่างไรกับพื้นถนนที่เราร่วมกันสร้าง ระดมทุนกันมาบางส่วน เพราะตอนนี้ยางก็กรีดไม่ได้ ถ้าว่าจะใช้ระดมทุนคงอีกหลายวันกว่าจะได้มา ไม่ทราบว่าจะทำยังไงอยู่ ตอนนี้ยังกำลังคิดหนักอยู่ สาเหตุก็จากเจ้าหน้าที่ขึ้นมาตามหาเสี่ยแป้ง โดยใช้มอเตอร์ไซค์หลายคันมาก วันละหลายเที่ยว ทำให้พื้นถนน พื้นดินที่ข้างล่างมันนุ่ม และพอใช้รถมอเตอร์ไซค์ซ้ำๆหลายๆคันต่อวัน ทำให้พื้นที่นุ่มแล้ว ทำให้พื้นปูนที่เราเทไม่ได้หนานะ เพราะเรามีเงินน้อย เราระดมทุนกัน มันก็เลยพังง่ายๆ อยากให้หน่วยงานเข้ามารับผิดชอบ ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนบ้าง ไม่ได้โทษว่าเจ้าหน้าที่นะ เพราะมันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องทำ แต่ว่าชาวบ้านเองก็ให้ความร่วมมือทุกอย่าง แต่ หน่วยงานน่าจะเห็นใจชาวบ้านบ้างว่า ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ มีหนทางใดบ้างที่ช่วยชาวบ้านได้บ้าง
นั่นที่มันมีบ้านเลขที่แล้วต้องรอยเรือลังแต่ตอนนี้ไม่รู้เขาย้ายออกมั้งเลยไหม
ค่ะ
ถ้าฝนก็ตกอันนี้เอาเรื่องต่างนี่ลำบากนักเลย
อ๋อเหรอคะ
เดือดร้อนนักก็
กับทางเนี้ยเหรอคะ
พอเป็น
อืมปั่นปรือมั่งอะทางตอนนี้
มันฟังเลยนะมันเปล่า
ถ้าว่าผมเล่นก็กลับแล้วว่าแต่ว่าก็มีออกช่วยมั่งก็ดีเหมือนกัน
ค่ะอ๋อ
คือยังไงก็ช่วยซ่อมแซมต่างให้ครับ
ค่ะ
อยากให้เขาช่วยซ่อมแซมมันเพราะว่าที่ได้ปกติ
อืม
นี่ช่วงนี้เรื่องอย่างว่าไอ้เก้เดินกับปลัดแล้ว
ค่ะ
จากเด้นเงินชาวบ้านไปตั้นจนไปมาได้อยู่ตอนนี้ไปไม่ได้เลย มัน ตัดอย่างนี้หนึ่งผงจะแตกหมดเลย
ครับป่าระเบียง ครับ
กัดแล้วลองตามหมดแล้ว
เอาปลาเด้งอะนะ
กาเพราะว่ารอยวิบากกล้องได้ไง
อืม
รอยวิบากกัน ทำให้ลึกลงไปกัดตามหมดแล้ว
อยากให้เขาช่วยเรือที่ว่าช่วย
ข้อพูดก็ได้นี่น้องเราไม่อยากคือได้
ก็ให้
แต่ก็ช่วยได้มานะได้เป็น
สำรวจ เส้นทางชุมชนบ้านตระที่ พังชำรุดเนื่องจากสาเหตุที่ เจ้าหน้าที่ได้ติดตามเสี่ยแป้งขึ้นไปในชุมชน ใช้รถมอเตอร์ไซค์วันละหลายๆคัน และก็ไปสำรวจว่าตรงเส้นทางจุดไหนบ้างที่ต้องซ่อมแซมเพราะชาวบ้านกังวลว่าเส้นทางหลังจากนี้ไปคนที่ใช้สัญจรไปมาจะลำบากเช่นนักเรียนคนป่วย และก็ชาวบ้านในชุมชนที่ ต้องการ ขนส่ง พืชผลอาสิน เพื่อมาส่งในพื้นที่ข้างนอกเพื่อ มาแลกกับ ข้าวสาร ตอนนี้ลำบากมาก ไม่ทราบว่าหน่วยงานไหนบ้างที่พอจะช่วยเหลือชาวบ้านได้เพราะส่วนหนึ่งที่ทำอยู่ แต่ก่อนชาวบ้านก็รวบรวมกันลงขันกันทำไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเลย และถ้าว่าหน่วยงานใดไม่ช่วยหลังจากนี้ไปคิดว่าชาวบ้านคงเครียดและคิดมากเพราะไม่รู้จะพึ่งใคร ส่วนรัฐบาลถ้า เขาใช้งบประมาณส่วนอื่นเช่นงบประมาณครั้งนี้ที่ใช้มาตามล่าเสี่ยแป้งนี่เขาก็สามารถใช้ได้แต่ขอให้หน่วยงานที่ ใช้ตรงนี้เส้นทางตรงนี้ให้มาช่วยสนับสนุนชุมชนที่อยู่ในป่าที่ชุมชนที่อยู่ดูแลป่ามีกฎกติกาในการจัดการทรัพยากรดูแลป่าผมเชื่อว่า ในพื้นที่ของภาคใต้ไม่มีกี่ชุมชนไหมที่อยู่กลางป่าและก็มีกฎกติกาที่ดูแลป่าสมบูรณ์เหมือนชุมชนบ้านตระนี่ครับ สุดเส้นทางเลยประมาณ15 กิโล และก็มีเส้นทางหลายสายมากแยกพอไปถึงร้านค้าสหกรณ์จะแยกเป็น 3-4 สาย แล้วก็จะมีชาวบ้านอยู่ทุกสายทุกเส้นทางถ้ารัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถช่วยได้ก็เรื่องการสื่อสารด้วยนอกจากเส้นทางแล้ว โดยรวมตอนนี้ที่อยู่จริงๆก็ประมาณ50 กว่าครัวเรือน คือทุกครัวเรือนก็เข้าออกอยู่ดูแลพืชผลหากินของตัวเองอาจจะไปอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งบ้าง ตอนนี้ก็คิดว่าขั้นแรกก็ทำเอกสารแล้วก็ยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก่อนแล้วก็อาจจะผ่านไปส่วนกลางโดยผ่านกระบวนการของกระบวนการ ประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือปีมุกจะต่อรัฐบาลส่วนกลางเพื่อมาแก้ไขปัญหาให้ กรมราชทัณฑ์ ฐานะที่ปล่อยเสือแป้งหลุดมาให้มาช่วยเหลือชาวบ้านด้วยจะทำหนังสือไป กระทรวงมหาดไทยเพราะเหตุที่เกิดจากกระทรวงยุติธรรม ถ้าไม่มีกระทรวงยุติธรรมไม่ปล่อยเสือแป้งหลุดมือมาก็เหตุบ้านเราก็คงไม่เกิดปัญหาขึ้น เยอะมากมีคน ล้มบาดเจ็บไปแล้วหลายคนและที่เป็นมากก็มีนางตารารัตน์บันตะ หนึ่งคนที่ขากระเพลกกระเพลกอยู่แล้วก็สอบถามว่าเขาเองก็ น่าจะต้องลงมาหาหมอแต่ตอนนี้ ทางฝนมันตกเยอะเขาก็ไม่กล้าลงกลัว จะล้มลงอีก เด็กๆพวกนี้ก็ใช้เส้นทาง มาโรงเรียน บางคนก็ขึ้นลงวันละ 3-4 เที่ยวบางคนก็มาเช่าบ้านอยู่ข้างล่าง เพราะไม่บางคนก็ขี่รถ ไม่ค่อย จะชำนาญ